สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหลาน channel นะคะ วันนี้เราอาอาหลานเนาะก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ มาช่วยกันทำความสะอาดบ้านดีกว่านะคะ อันนี้ก็ใกล้จะทำบุญเนาะก็จะมาทำความสะอาดบ้านนะคะ เพราะว่ารกมากเลยที่ข้างบนเนี่ยจะไม่ค่อยได้มากันเนาะเพราะว่าต่างคนต่างมีงานต่างมีธุระนะคะ แล้วจะทำบุญบ้านเนาะก็มาทำความสะอาดนะคะ อืม ไปทำความสะอาดกันขั้นแรกก็ต้องเปิดขั้นแรกก็ต้องเปิดหน้าต่างก่อนนะจ๊ะ อันนี้ก็คือหน้าต่างที่เปิดไปแล้ว นี่ก็เปิดไปแล้วนะคะ นี่ นี่ก็คือต้องเปิด เออ นี่เลย โอเคค่ะ อันนี้เราก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาฝาดนะคะ ฝาดแล้วก็ เก็บฝุ่นกันนิดหน่อยนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ อันนี้เราย้ายโต๊ะนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าอันเนี้ยมันจะถลอกไปเลยเนี่ย เป็นเขาเป็นพื้นไม้อะแล้วมันก็จะถลอกแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูวิธีว่าจะทำยังไงดีนะคะ รกมากเลยนะคะ ไป ฝาดกันดีกว่า และตอนนี้นะคะเราก็เก็บแล้วก็กวาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ถึงขบวนการการเช็ดนะคะ อันนี้กำลังเช็ดอยู่ เห็นไหม กำลังเช็ดอยู่เลยนะคะ นี่น้ำยาถูพื้น เช็ดเช็ดเช็ด อันนี้อันนี้เป็นไม้นะคะ คือเป็นว่าเราไม่ได้เช็ดมานานเนาะ เราก็จะใช้น้ำยาถูพื้น หนึ่งหน แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงด้วยน้ำยาเก็บฝุ่นนะคะ แต่ จะลงพวกนี้มากกว่า เพราะว่าให้กระดานแห้งก่อนเนาะ ให้พื้นแห้งก่อน ไม่ใช่กระดานนะ โบราณเนาะ อันนี้ให้พื้นไม้ของเราเนี่ยแห้งก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเก็บฝุ่นกันทีหลังนะคะ น้ำยาเก็บฝุ่นเนาะะ เพราะว่าอะไรที่เราจะลงน้ำยาเก็บฝุ่น อันเนี้ยเราจะเห็นได้ว่านะคะ เรา เช็ดเรียบร้อยแล้ว แต่ลักษณะดูสิคะยังเป็นเหมือนรอยเช็ดรอยคราบอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาใช้น้ำยาเก็บฝุ่นนะคะ ก็จะมันเลื่อมเลย อันนี้เคยทำมาแล้วนะคะ ก็เลยบอกต่อได้ อันนี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองลงน้ำยาเก็บฝุ่นดูก่อนเนาะ ว่าที่รอยไม้ที่รากแบบเนี้ย อันนี้รอยติดทนนานเลย คือว่าตอนนี้นะคะได้ เช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ดูความสะอาดในอีกระดับหนึ่งนะคะ นี่เช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือมาดูน้ำนะคะดำปึ๊ดเลยนะคะอันนี้ดำมาก ดำจริงๆนะคะอันนี้ เดี๋ยวเราจะ จากที่เราเช็ดพื้นเสร็จเรียบร้อยฝาดเรียบร้อย เก็บเรียบร้อยฝาดเรียบร้อย เช็ดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ดฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช็ดฝุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเอาอ่า อ่าผ้าอ่าเราพอเราเสร็จแล้วเราก็จะเช็ดฝุ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทีนี้เราก็จัดเรียบร้อย ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจอาหลานนะคะก็อย่าลืมติดตามอ่า คลิปหน้านะคะ เราจะมาเก็บฝุ่นพื้นกระดานกันแบบนี้นะคะ ดูซิว่าว่า อ่าดูซิ ว่าเขาจะสะอาดใหม่เอี่ยมขนาดไหนแล้วก็ แบบนี้นะคะ อย่างเงี้ย กระดานเป็นอย่างเงี้ยจะหายไปไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย